ว่ามันเป็นน้ำพริก
กับน้ำพริกไม่ใช่น้ำฝนนะครับ น้ำพริก
อันอันเอาซื้อลูกมาเป็นซื้อพ่อมานะ แม่น เอาคือ
นะครับพุทธศาสนิกชนทุกคนยกมือนะครับไหว้พระ
อนิจจวัตสังขารา อุปาทวายธรรมสุโข อนิจจวัตสัง
สองศูนย์หนึ่งเก้า และจากสถานการณ์
หนึ่งหน่วยกู้ภัยมูลที่สว่างคีรีธรรม อำเภอวังสะพุง สมาคมสองสมาคมกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดเลย สามสมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลย ราชนิมิตรอำเภอวังสะพุง เจ็ดวัดถ้ำภูคำเป้อำเภอเอราวัณ แปดวัดนาแกพัฒนารามกราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้ง มอบโลงศพให้กับ ทั้งแปด ห้าหน่วยกู้ภัยและสามวัดขอกราบเรียนเชิญ
สามวัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ท่านผู้มาช่วยกันในการที่จะ บรรเทาความทุกข์ยากให้กับพี่น้องประชาชน คนยากไร้ที่ขาดโอกาส ก็ต้องขอขอบคุณ
อ่ะเสร็จแล้วครับ อ่ะที่สามจังหวัดเลยจำนวนยี่สิบใบครับผม
เชิญครับ
เชิญเลยครับ
ทีม ทีมแรกนะครับ ชุดแรกหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างคีรีธรรมจุด เชิญครับ